แต่ว่าเนี่ยไปตัดต้นกล้วยครับให้พายน้อยของเราครับ ก็อาการมันตกมันนะครับตอนเนี้ย ต้นกล้วยครับ เยอะมาก ก็จะให้มันหายตกมันเร็วๆจะทำยังไง ก็ได้ยินได้อยู่ วันซืนผมได้อยู่พอในใน ยูทูบ บอกว่าการให้มันหายตกมัน โยนต้นกล้วย ให้ต้นกล้วยแล้วก็มาฟักมวน มันจะได้ยุดนะครับผมก็เลยทดลอง เมื่อวานนี้นะครับ เอ่อเป็นวันแรกเลยครับ <coughs> ก็อีกอย่างหนึ่งดูเลยครับ ผาน้อยของเราครับ ตกมันเนี่ย อ๋อ เยอะมากครับ เห็นไหมเชียงผาน้อยของเรา คอกินนะครับ นี่ เนี่ยมันเป็นบานบานล่างครับ เดี๋ยวประมาณสักสี่โมงครับมา ก็จะซื้อมาฝักมวนนะครับสักหกร้อยโล ใช้มากิน ดูได้ครับผายน้อยของเราครับ อ๋อสวย ตกมัน เยอะมากครับ ก็ พี่กวานเขาได้ครับ ดูเลยครับ อ่า ก็รักงนนะครับมันปรับเองครับ <coughs> ก็คล้ายๆรถไมคโครครับมันเคลียร์ครับดูเลยครับ กวาดแค่กวาดเป็นกอง เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมันจะจัดการ คนเดียวครับ น้ำเรื่องน้ำครับก็ ไม่ต้องกังวลนะครับไหลมาตลอดเลย คือว่าอากาศมันร้อนเนาะช่วงนี้ผมผมก็เลยปล่อยปล่อยให้มันไหลไหลออกมาตลอดเลย ก็มันจะได้ชื้น อาหารการกินเยอะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ให้มันกินแค่ปกติครับ ก็ตอนนี้เอ่อผายน้อยของเราครับตรงแก้มเนี่ยมันเริ่มยุดละ เมื่อวานนั้นไม่ให้มันกินหญ้าครับ ให้มันกินต้นกล้วย หกต้นนะครับ ต้นใหญ่ครับบะเล่บะเล่นนะครับ หกต้นแล้วก็ดูตรงแก้มเห็นไหมตรงแก้มเนี่ยแห้งละ ก็บองเนี่ยลงลงเยอะ ต้นกล้วยครับเฉพาะต้นกล้วยครับดูเลยครับใหญ่ ต้นหนึ่งนะ แบกหนึ่งคนถ้าเอาตึกเก๋าตึกปลาเนี่ยสองคนแบกไม่ไหว อ่า เพิ่งตัดมาเมื่อวานนะครับมันมีคนใจดีใจบุญบอกว่าเอออยากเออลองขอเขาบอกว่าเออถ้าเอา ถ้าอยากได้ก็ไปเอาถึงสองส่วนเลยส่วนเขามีสองตี้ที่ปรุงแยงครับ เออชื่อหน้าตายครับ พี่ตายมันชื่อพี่ตายอยู่ปรุงแยงครับ คนไหนเห็นคลิปนี้ก็เอ่อคนไหนเคยเลี้ยงช้างก็ช้างรู้มันก็จะรู้ดีเนาะเอ่อต้องทำอย่างไรต้องทำอะไรบ้าง ที่ช้างตกมันเนี่ยเอ่อต้องระมัดระวังนะไม่ต้องประมาทนะ ก็จะเข้าเก็บขี้ทำความสะอาดก็ต้องระมัดระวัง ก็ มองตามันตลอด เวลาเขาเก็บขี้ ก็คนไหนเห็นคลิปนี้ก็ขอติดตามด้วยครับก็ขอเอ่ออย่างหนึ่งขอ พี่กวานขอให้ติดตามด้วยครับ กดไลค์ครับ สวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวผมจะลงครับสวัสดีครับทุกคน